สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ พ่อค้าขายไอศกรีมรวยน้ำใจ ลูกค้าคนไหนไม่อิ่มเพิ่มให้ คนไม่มีเงิน เด็กนักเรียนกินฟรี และสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของการแบ่งปัน ของพ่อค้าขายไอศกรีมวัย สี่สิบห้า ปี คุณสมพงษ์ คุณที หรือว่าคุณนิกกี้ ที่ถึงแม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็รวยความสุขและน้ำใจด้วยการแบ่งปัน ที่บ้านดอนตะหนิน อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา มีพ่อค้าขายไอศกรีมที่เด็กๆและคนในชุมชนต่างรู้จักกันดี โดยการขายอันเป็นเอกลักษณ์ มีการร้องเพลง และเต้นเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสนุกสนานให้กับลูกค้า คนไหนไม่อิ่มมาตักเพิ่มฟรี บางคนไม่มีเงินก็ให้กินฟรี แถมแจกเด็กๆนักเรียนให้ได้กินฟรีเป็นประจำ โดยคุณนิกกี้นั้นนะครับ นับว่าเป็นพ่อค้าที่ไม่เหมือนใครเลย ด้วยความเชื่อของเขาที่ว่า ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ ทำให้เขาอยากแจกและแถมฟรีให้กับทุกคนที่พบเจอ ไอศกรีมของเขามีเพียงไอศกรีมรสกะทิ ซึ่งไม่ต่างจากคนอื่นๆ แต่กลับสร้างความอิ่มเอมใจให้แก่นักเรียนในโรงเรียนบ้านโนนตาเถน ที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ทำไร่ทำนา ทำให้การได้กินไอศกรีมแต่ละครั้งของพวกเขา คือความทรงจำที่ล้ำค่า แต่ก่อนที่จะมาเป็นพ่อค้าไอศกรีมนั้นนะครับ คุณนิกกี้ทำงานมาแล้วทั้งงานก่อสร้าง ขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และเดินทางไปทำงานต่างประเทศ แต่ชีวิตก็เหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จ จนตัดสินใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต่อพ่วงรถจักรยานยนต์เพื่อขายไอศกรีมตามถนนหนทางในหมู่บ้าน หน้าโรงเรียน เพื่อหาเงินส่งเสียลูกสาวที่กำลังเรียนหนังสือ คุณนิกกี้เล่าว่าช่วงแรกตัวเองอายมากที่ต้องมาขายไอศกรีม แต่ก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ตนสามารถยืนเต้นและร้องเพลงขายไอศกรีมได้อย่างภูมิใจแล้ว ยอดขายอาจไม่ได้มากมาย แต่ก็พออยู่พอกิน ส่งเสียลูกสาวให้เรียนจนปัจจุบันอีกสองปีจะเรียนจบปริญญา รวมถึงพอมีที่จะแบ่งปันให้คนอื่นๆด้วย จากวันที่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ผ่านไปแล้ว สิบหก ปี สำหรับอาชีพพ่อค้าขายไอศกรีม ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยจากการขายแจกไอศกรีมแบบนี้ แต่คุณนิกกี้ก็มีความสุขมาก เป็นชายวัยกลางคนที่มีรอยยิ้มและบรรยากาศแห่งความสุขเสมอ โดยการแบ่งปันไอศกรีมให้กับผู้ที่ไม่มีเงินและเด็กๆนักเรียน ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคอลัมน์คนดีของสังคม หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ